สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพวกเราช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ วันนี้หนูกับพ่อควานนะคะ ก็มาตัดหญ้าให้คุณยายบัวลอยนะคะ เมื่อวานไม่ได้มาตัดนะคะ <laughs> ลูกควานไม่ได้มา ตัด ไปเก็บเห็ดนะคะ วันนี้ก็เลยได้มาช่วยพ่อควานตัดหญ้านะคะ ตอนเย็นก็จะได้ให้คุณยายบัวลอยทานหญ้านะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
พ่อควานก็กำลังหอบหญ้า ใส่เข่งนะคะ
สองรอบ คุณยายก็ชอบกินอ่อนๆ เช้าก็ลด เย็นก็ลดคุณยาย อาหารเสริม เอายาอ่อนๆ ตักมากินวัวก็กินนะ
ช้างก็กินวัวก็กินนะคะ
อาหารเสริม ยาอ่อนๆช้างแก่อย่างนี้อายุมากๆก็กินช้างกินหญ้าอ่อนๆสลับ จะได้อ้วนสูง หญ้าทุ่งนาธรรมชาติบ้านนอกเราเนี่ยเนี่ยกินดี หอมไม่ได้ฉีดยานะธรรมชาติ อีกสองรอบเต็ม ยาย เช้าวันละหกตะกร้า เย็นก็หกตะกร้านี่ ลาคุณคูณ คุณยาย นี่รถเนี่ยมาจากดำเนินคู่ใจของยายบัวลอย เออ คู่ใจของยายบัวลอยนะมาจากดำเนินราชบุรี รอบนึงสองรอบ
ตอนนี้คุณยายบัวลอยกับพ่อควานก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ คุณพ่อควานไปรับคุณยายบัวลอยมาแล้ว อาบน้ำมาแล้วนะคะ เปียกทั้งคุณยายแล้วก็เปียกทั้งพ่อควานนะคะ
อ่าคุณยายพาเล่นน้ำ
คุณยายพาเล่นน้ำ
จ้า เฮ้เฮ้เฮ้
นี่นะคะ
คุณยายพาเล่นน้ำ
กลับบ้านมาก็ต้องตัวสะอาดด้วยนะคะ ชอบความสะอาดค่ะ คุณยายรักความสะอาด นี่นะคะ
คุณยายพาเล่นน้ำ
คุณยายพาเล่น พาพ่อควานเล่นน้ำ
เปียกหมดเลยเสื้อผ้า
นะคะ เปียกหมดเลยพ่อค่ะพ่อควานว่านะคะ <laughs> พ่อควานเอาไปให้แล้วนะคะ แต่คุณยายก็เอาอีกนะคะ กลัวไม่พออิ่ม <laughs>
จับคอไม่ได้จับตาไม่ได้
ไปเที่ยวป่าสนุกไหมคะคุณยาย คุณยายน่าจะสนุกนะคะ ดูจากแววตา ดูจากท่าทาง กลับมาจากป่า ลงอาบน้ำนะคะ เนื้อตัวสะอาดเลย <laughs> คัน คันอีกแล้วนะคะ อาบน้ำมา ผิวคุณยายแบบเต่งตึงดำมากเลยนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็ยืนกินอ้อยกรอบนะคะ พ่อควานก็ถือไปให้แล้ว แต่คุณยายก็จับกินอีกนะคะ <laughs> กลัวพ่อควานเอาไปไม่ให้ ไม่พอคุณยายทาน ถ้ายืนชิลมากค่ะ
ยายข้าวหอมยายยายข้าวหอมมาที่ยาย
คุณยายเข้าบ้านไหมคะ
ยายเข้าบ้าน
เดี๋ยวไปกิน
กินอ้อย
อ้อยนะคะ
มาไหมอ้อย ยายเหลืออยู่ไหมมา มาเออเข้าบ้านก่อนไม่ได้เลยเอาก่อนเลยยาย
<laughs> นานเลยนะคะ ปล่อยไว้นี่นานเลยนะคะ <laughs>
มากินอ้อยหวานหวานอ้อยกรอบโอ้ยยาย
ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆเกือบหกโมงแล้วนะคะ คุณพ่อควานก็ไปรับคุณยาย กลับมาบ้านนะคะ ลงอาบน้ำก่อนมา พ่อควานก็เช็คนะคะ เช็คปลิงว่ามีปลิงเกาะคุณยายมาหรือเปล่า ลงเล่นน้ำสระนะคะ เช็คปลิง มีไหมคะ คุณพ่อควานไม่มีนะคะ
มี มีกินอะไร
พ่อควานก็เช็ค กลัวมีปลิงกัดคุณยายติดมานะคะ ก็ไม่มีนะคะ
ความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยเรียบร้อยดี อาหารเย็นวันนี้ของคุณยายเสนออะไรคะ เสนอเมนูอะไรคะวันนี้
หญ้าอ่อนๆเกี่ยวทุ่งนา
หญ้าอ่อนๆ ที่พ่อควานไปเกี่ยวที่ทุ่งนานะคะ สดๆใหม่ๆ
ไหว
ตัดวันนี้เลยนะคะ ตัดตอนบ่ายๆนี่เองค่ะ พ่อควานแม่ควานไปตัด วันนี้แม่ควานกับลูกควานได้ไปช่วยนะคะ เมื่อวานไม่ได้ไปช่วยค่ะ เมื่อวานนี้คุณยายบัวลอยไปเก็บเห็ด วันนี้ได้ไปช่วยพ่อควานตัดหญ้ามาให้คุณยายบัวลอยได้ทานนะคะ ผิวคุณยายเต่งตึงมากเลยค่ะ พ่อควานก็เปิดไฟไล่ยุงให้แล้วนะคะ อาบน้ำกลับมาจาก ป่าแล้วก็ กลับเข้าบ้านพักนะคะ มากินอ้อย กรอบ กินหญ้า อ่อนๆ หญ้าสดๆใหม่ๆนะคะ เราไปดูคุณยายใกล้ๆกันนะคะ
โอ้คัน
คุณยายคันหูเหรอคะ คุณยายคันหู <laughs> โอ้โห คุณยายชอบอ้อยกรอบมากเลย กัดแบบฟินมากเลยนะคะ เย็นนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ช่อง YouTube คุณยายบัวลอย Family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ บ๊ายบาย